โอเคครับเดินทางมาถึงบ้านจะรวยแล้ว โอ้ นิ้งหนองนี่สามช่ามาตลอดทางเลยครับ อู้ ใครเปิดเครื่องเสียงดึบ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 เลย เอ้า ทำไมเห็นแต่พี่นนท์นะ ทอทงกับ น้องจอยหายไปไหน เลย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  นี่ เลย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  อู้ ลั่นไหม เลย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  เลย หักเองหักเอง เลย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  ขึ้นล้อขึ้นล้อ ขึ้นล้อ ขึ้นล้อเลยขึ้นล้อเลย ขึ้นล้อ เลยเลยเลยถอยขึ้นเลย ถอยขึ้นข้างบนเลย หักไปโน่นหน่อยหักไปโน่น ไปไปไป หักเองหักเอง หักเองเอ้ยเดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อยเหยียบท่อนไม้ ลองเดินหน้าไปตรงนี้แหละลงตรงนี้แหละ เนี่ยลงตรงนี้ เดินหน้าไปหักไปโน่น ไปอีก อ่าไปไปไป ไป พอ เดี๋ยว รองไม้ก่อน ปล่อยเลย อ้าว ลองสองไม้แล้วน่าจะอยู่ครับ ตาต้าหลับไหม
หลับอยู่
ไหน เจอกระรอกดิ
ตื่นแล้ว
นี่น่ะ
ถึงบ้านไทยก็ตื่นเลย
บอ
สนุกไหมขึ้นกับพี่
ไหนอ่ะ
สนุกสนุก จะได้นี่ก็ทำหาเนี่ย
ลงมา มา
ไปก็
อ้าวจอยลงไปไหน
ใครจอดรอเลย
ฮะ
ไม่ใครจอดรอ
เออ
ลงไปหาตำรวจ
เจอตำรวจเหรอ
พาเข้าในโรงเรียนอ่ะพี่วุฒิพามา
นี่ โอ้ อะไรนี่ หัวลากมันวิ่งกันดูโลเนาะ หัวลากนะ
รอไหมครับ
รอรอ มันดูเท่ดิ
สวัสดีครับ
มันเท่กว่าสิบล้ออีกอะ
ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวเอารถไถลงก่อนนายธง
นั่นไง
ฮะ ใครขับ
แค่ตรงนะครับ
น้องมะนาว
วิ่งสามคันก็พอแล้วนี่ ปากโบนี่
ขุนเงิน นมเย็น
ลากอะไร ทำไมอ่ะ อ๋อมันติดคัสซี อ๋อ เอ็งล็อกยังไงทำไมมันเอาไม่ออกเลย ฮะ เหยียบแรงๆ เออเอากดลง กดลงหรือกดขึ้น กดลงหรือกดขึ้น มันขยับเลยนั่นน่ะนะ เออ โอ้ ลุงโยด ลุงโยดครับฮะ โอ้อะไรแห้งแรงแท้ ฮะ แห้งแรงแท้
แรกเทนะ
<laughs>
ចុះអត់ស្រា
ฮะ
ចុះអត់ស្រា
จอแตรนู
គេបនធ្វើផ្លូវអន្តរាទីខ្លាយ
คือเราเว้ย
ហើយលេខអ៊ំថាទៅទៅเป็นโครงการចុះធ្វើផ្លូវតែក្រៅណោ
ตี จีสระเซเวียลตร เซเวียล
បនក្រនោះ
บาท สระเซเวียลละ
ហើយ
ออกได้ไหมนี่ เอาทำไมไม่ออกเลย
ใครเอารถคันไหน
เอาไม่เอาลงเลย
นะครับ อะไรนะ
ไม่เอาลงเลย
ไม่ลากรถนี้
อ๋อต้องลากออกบ่ ทงไปเกาะโซ่หน่อยสิ โอ้โซ่ยาวใช่ปะ ทง เกาะกลางดีกว่า เกาะอย่างนี้รถไถมันเป๋แล้ว มันจะเป๋ออกข้างอ่ะ มันติดคัสซีครับ นี่มันจะติดมันติดคัสซีตัวนี้ มันค้ำ โอ้นี่นั่งแท่นเลย ตายฮะเลย <laughs> ว้าย นั่งแท่นเลยครับ โอ้ พี่ใหญ่เราใจถึงครับ จ้างหัวลากเซตตี้ไปย้ายให้เลยครับจริงๆแล้วจะขึ้นสองคันแต่ขึ้นมาไม่ได้ครับ เพราะว่า หางตัวนี้มัน สั้นไปหรือเปล่า เอา
แต่พอถอยลงไปเอาได้ให้
ปั่นลมอยู่ปั่นลมอยู่ ขออภัยในความไม่สะดวกในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งหรอก <laughs>
หน้าเมียยัง
น้อง เอาแมคโครเสร็จตีงานด่วนกรุงเทพ งานด่วนเลย เขาโทรมาเมื่อกี้
นี่
เออ
โอ้ผมมาถึงบ้านแล้วนะนี่
เดี๋ยวเอาแมคโครนี่ลงก็ตีกลับเลย
ไม่ให้ผมไปไปบ้านเลยเนาะ
เอาว่ามันงานด่วน
ด้วยแม่ปั๊มแล้ว
งานด่วนเนาะ <laughs> หยอกนิ่งน้อง เราไปหายาไปไป โอ้ ดีนะเอายันมามาเนี่ย <laughs> พอพอ ไม่มีรถไถนี่งานเข้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาไปอาบน้ำห้านาที
นี่
เออ
แล้ว แล้ว
ไม่อาบน้ำด้วยแล้วก็ทำภารกิจที่บ้านด้วย
อาแน่
เออ
งานด่วน
ให้เวลานอน
โอ้ตายเลย
ตาย
เขาโทรมาว่าด่วนเลยไปย้ายรถกรุงเทพด่วนเลย
ตายแล้วเพิ่งมาถึงบ้านเอง ให้พักผ่อนก่อนไม่ได้บ่
ไม่ได้
นาทีเงินนาทีทอง เอาเอาไม้ลงเลย
โยกเล่นครับโยกเล่นพี่น้อง ไล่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  อ้าวถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ นี่ คนอื่นเปิดเสียงเพลงครับอันนี้เปิด สามชา เอครับเดี๋ยวเอาไมโครลงก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ